ไอ้จังหวะมันๆนี่ดิ
Happy birthday to you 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 you
ขออะไรขออะไร ขออะไร
เอามันๆนี่ดิ
you
ขออะไร
ลอง
เออ
ขอให้น้องนิดสงบสุข
มึงนี่เรื่องมากเนาะมันจะไหม้แล้วเนี่ยเป่าก่อนเดี๋ยวค่อยมัน เป่าก่อนเดี๋ยวค่อยเลือกเพลงใหม่โอ้โหกูไม่แดกแล้ว เอาเลยนะ
เฮ้ยเหี้ยแม่งเลย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยมึงตลกแล้วเนี่ยไม่ใช่แล้วล่ะไอ้เหี้ยบ้าเปล่า
มึง ปัง
ไม่ใช่แล้วล่ะ
แล้ว
ไม่ใช่แล้วล่ะ
เป่าแล้วปัง
ไม่ใช่แล้วล่ะ
ปักเป่าดิ
ปัง
เฮ้ยกูว่าควันเต็มห้องแล้วไอ้เหี้ย
กูว่าไม่ใช่แล้ว
น่ะมึงเป่าไม่ดีไปเอาไปเป่า
กีฬา
มึงหมดสมรรถภาพแล้วล่ะ
ฮะมันไม่ถูกต้องเว้ย
สิงโตก็งี้แหละไอ้เหี้ยสิงโต
อ้าวนั่น
เอาเฮ้ย เอามึงไปติดอันนู้นอีกอันนู้นอีก
ไม่เดี๋ยวที่ดับนี่มึงถุยปะเนี่ย
ปักอมเลยปักอมไฟ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหี้ยอะไร
เฮ้ย
บ้าไปแล้ว
มึงเล่นอะไรเนี่ย
ปักอมไฟดีที่แบบว่าการแสดงอ่ะ
เอาน้ำจุ่มดิน้ำจุ่มดิ
เฮ้ยปักปักปัก
กูว่าไม่เค้กแล้วล่ะกูว่าไม่เค้กแล้ว
เฮ้ยไม่ห้องพวกเรานุ้ย ไม่เอานะไม่เอานะ
มึงเอาใส่
ปัก
ไอ้นี่เลย
น้ำจุ่มดิ
ไอ้เหี้ยยังเส้นใหญ่แล้ว
เอาตัวแล้วกูไปแล้วเอาเฮ้ยกลิ่นไหม้แล้วมึงเฮ้ย
มึงออกเลยมึงออกไปข้างนอกดิมึงออกไปข้างนอกดิ
ไอ้พอดเปิดน้ำมันซิงนี้
นู่นเอาลงอ่าง
เปิดน้ำซิงนี้เอาไปใส่
นู่นเลย
ปั๊มมาเอาไปใส่ซิง
เฮ้ยมันไม่ดับว่ะ
เดี๋ยวมันไม่
เหี้ยอะไรวะ